ธุ นิพ
ส่วนบุญหลวงตา ส่วนบุญ
อืม อ้าว <coughs> เตรียมสาธุพร้อมกันเด้อเดี๋ยวอย่าเฝ้าลูกผู้ถวายแล้วก็นั่งถ่าจักน้อย
ขอเข้ามาปู่ สุมันติขอเข้ามาปู่กอบครับ
เออ อ้าว เอาสาธุพร้อมกันดังๆ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เดี๋ยวปู่กอบ แม่ตุ่มเพิ่นมีรายการพิเศษ เนาะบางครั้งบางคราว อาจสิคิด เนาะ ก็เลยบ่ขัดใจ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยขอขมาโทษปู่กอบก่อนว่าซั่น พอดีขึ้นเทศน์มื้อนี้เนาะ เอาพากันตั้งใจเด้อว่านำกันเบิดนั่นแหละ หลายภพหลายชาติอาจสิผิดพลาดต่อกัน จังสินะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ควรปฏิบัติเป็นอย่างมาก คันผิดพลาดแนวใดก็สร้าง ภพใดชาติใดก็ตามก็ขอให้มันจบ และเป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เวรภัยย่อมเบิด ความสุขสงบเย็นจึงเกิดขึ้นจังสินะเพื่อเหนือตกใต้เนาะอาบัดนี้กะเจริญพรเด้อ
ขอโอกาสค่ะ เกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา เคย ไม่คิดว่าปู่บ่หล่อ
โอ้ย กำลังหูกำลังหู
ณ มื้อนี้ปู่ หล่อที่สุดในสามโลกค่ะ ด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม กรรมใดๆที่แม่ตุ้มเคยล่วงเกินปู่ไว้ ก็ขอให้ปู่อโหสิ เพื่อจะได้เดินในแนวทางของสาวิกาของพระพุทธศาสนา และทำนุบำรุงเพื่อดำรงรักษาพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองงดงาม ยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป อนาคตและทั้งชาติชาติหน้าด้วยเทอญ
สาธุพร้อมกันเด้อ
กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามบาปกรรมเราใดที่ได้ล่วงเกินสลังพลังพลาด ญาติโยมสาธุชนที่ได้สลังพลังพลาดประมาทด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดี อาตมาขอโทษอโหสิกรรมให้ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยต่อไปในภายภาคหน้า อันหนึ่งบุญกุศลเราใดที่อาตมาได้กระทำบำเพ็ญแล้วขอแบ่งปันให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศลนั้น ส่วนบุญกุศลเราใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการ ทุกท่านทุกคนจงสมบูรณ์ผลผลสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการเข้าถึงฝั่งของพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
อ้าว <coughs> กรวดน้ำรับพรซะเนาะ เออพอดีพอดีหลวงตา ฟังปู่กอบเว้าเนาะ เว้าธรรมะ เพิ่นเอิ้นว่า ยกตัวอย่าง สมัยครั้งพุทธกาลมาให้ฟังมันจะได้เข้าใจง่าย คันผู้ใดสร้างบุญมาไว้สมบูรณ์สมบูรณ์คือเพิ่นเว้ามานี่ พอเกิดมาเป็นมนุษย์ ใจก็เป็นบุญต่อเนื่องกัน จะว่าในที่สุด ตั้งแต่ขนาดขนาดหกเจ็ดมือแปดมือก็ยังความรู้สึก บุญกุศลเกิดขึ้น เห็นบ่ ขนาดเป็นเด็กน้อย จิตมันอยู่กับบุญกับกุศลความรู้สึกมันมีอยู่จังซี่ คันจากมนุษย์มาเป็นมนุษย์แล้ว ความรู้สึก มันสิคือกันกับ เคยเฮ็ดมาจังใดสร้างบุญมาจังใด มันสิบ่งบอก เพราะฉะนั้นคนในโลกมนุษย์เฮานี่ เฮาสิสังเกตเบิ่งผู้ใดสร้างบุญมามากมาน้อยไปในทางใด มันสิจัดสรรให้ลูกหลานเฮาสิไปทางใด เห็นบ่ ลูกพ่อเดียวแม่เดียวความคิดบ่คือกัน ผู้หนึ่งอยากเป็นอันนั้นผู้หนึ่งอยากเป็นอันนี้ผู้หนึ่งโลดดีดีผู้หนึ่งขยันขยัน แต่ผู้หนึ่งขี้คร้านก็มี เห็นบ่ บางคนบอกง่ายง่ายลูกพ่อแม่เดียวได้นี่ บางคนเพิ่นเว้ายากในจักหน่อย ก็มี เพราะฉะนั้นน่ะกฎแห่งกรรมมันจัดสรรให้ คือปู่กอบเพิ่นเว้าเพิ่นฟังนี่เป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นเฮาศึกษาเรื่องหมู่นี้เข้าใจแล้วนี่ ใจมันสิ เว้าสั้นๆสรุปสั้นๆเนาะ มันสินึกถึงแต่ความดี สร้างความดีไว้ความดีจัดสรรให้เอง บ่ว่าผู้ใดก็สร้างคือกันเบิดโลก จังสินะ คันเว้าเรื่องนี้นั่น สองชั่วโมงมันก็บ่จบ บ่แม่นธรรมดาในเรื่อง ชีวิตของแต่ละคนเป็นหยังมันจะเป็นจังซั่นเป็นหยังมันจะเป็นจังซี่เป็นหยังจะเป็นจังซั่นจังซี่ เป็นหยังมันจังขี้ดื้อเป็นหยังมันจังฉลาดเป็นหยังเป็นหยังจังโง่ กฎแห่งกรรมจัดสรรให้ บ่มีผู้ใดมีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันบ่มี คันผู้ใดสร้างบุญคันสวยให้ผิดแน่นี่คันสร้างบุญมาหลายแน่นี่ พอเว้าให้ฟังสวดโลด โลดเฮ็ดดีนำได้โลดจังซี่นะ คันผู้ใดเว้าจังไดมันก็ มึนตาอยู่มาบๆอยู่ แล้วแต่จะเว้าเว้าโลดแต่ข่อยมักจังซี่มันหลงว่าไปจังซั่น จังซี่ก็มี เฮาเห็นเบิดเพราะฉะนั้นหลวงตาว่าอย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก คอยประคับประคองประคบประหงม ซึ่งลูกซึ่งหลานซึ่งกันและกันเนี่ยต่างๆเฮ็ดอยู่จังซี่โดยไม่ต้องเป็นทุกข์กับใครทั้งโลก คันเข้าใจจังซี่แล้วล่ะ มันสิบ่เป็นทุกข์อีหลีได้เด้อ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะคุณแม่ลำไยพร้อมด้วยลูกๆหลานๆ เนาะพ่อไส้นั่งอยู่หม้องใดเนี่ย เออ เนาะคันนึกถึงพ่อใหญ่กัน แม่ใหญ่สา คันแม่ใหญ่สาแม่ใหญ่ลิ้นแม่ใหญ่หงวน แม่นบ่แม่ใหญ่ แต่แต่ศาลาหลังน้อยๆหลังหันเนาะ ปลูกใหม่ๆนะ หลวงตาออกมาปีแรก แม่ใหญ่สามคนมักถือศีลอุโบสถ หลวงตายังจื่อได้อยู่ แม่ใหญ่สา แม่ใหญ่ลิ้นแม่ใหญ่หงวน ออกจากวัดเนงมาอยู่สามคนนี่ยังว่า นอกจากนั้นกับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่คอยมาเรื่อยๆจังซี่นะ ส่วนพ่อออกกับคันบอกคุณพ่อใหญ่ กันมันก็เบิ่งมาแย่งน้ำกันพ่อใหญ่สร้างกันหาพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่ยังโอ้เจนพ่อใหญ่อยู่พ่อใหญ่หยังเนาะ เป็นไวยาวัจกรก็ปานนั่นพ่อใหญ่บุญยืนกับผู้ใหญ่บ้านก็ดีเนาะ เป็นต้นตระกูลพิเศษเติบได้บุญจันทร์นี่ก็ดีเนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาระลึกนึกถึงแล้วโอ้จะแม่งคัก บัดนี้พอใช้มาอยู่นำบัดนี้เนาะ หลวงตาก็ค่อยเว้าค่อยจาค่อยเว้าค่อยจาเว้าไปเว้ามา คนบุญลดเว้าง่ายยังว่า เคยซิมเหล้าก็ลด ไข้อยู่ตัวเลยเนาะแม่ แม่สาร จังจะหลวงตาขอสละว่า ขออีหลีเนี่ย พอใช่ก็โอ้ยใจแม่นดีว่าแม่นลูกแม่นเต่าว่าซั่นเถาะ จังสิหน้าเนาะจังนั้นก็ผู้ซอยโดนแน่โซเฟอร์วัดเนี่ยนี่ โอ้ยใจแม่นคันบ่มีลูกหลานนี่ซอยนี่โอ้ยบ่ได้อีหลีหลวงตา เนาะ พอไส้พอซอยโดนพอเติมทิศเบิ่มผู้ซอยวี่ หอดพอสงบันบ่ทะเนง มื้อนี้ก็นายเตี้ยหลานพ่อใหญ่ผุย เนาะนำแน่จังสินะ เพราะฉะนั้นก็เลย ได้รวมสร้างบารมีกันมา นี่สามสิบสี่ปีแล้วเด้นี่ ออกมาอยู่นี่ บ่แม่นน้อยปานใดเด้ โดดโดนเติบยังว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนีของเฮาเพิ่นเมตตา ที่ไปใส่กับผมบ่ว่าดอกอยากให้อยู่ใกล้ๆกันว่าแต่ หลวงตาก็เลยคิดแวบมาในโลดไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรบัดผิด หลวงพ่อมันก็สนับสนุน อยู่โลดเพิ่นว่า ก็สิได้อยู่เด้ จะมาอยู่แล้วก็ผู้นั้นเมตตาผู้นี้เมตตา ขยายวัดออกไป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 โลด ได้เจ็ดสิบไร่ยังว่า เจ็ดสิบไร่ป่ายพุ่นเด้ จังสินะ เพราะฉะนั้นอยากให้มันเกิดประโยชน์แก่บวรพุทธศาสนาของเฮา เกิดประโยชน์แก่ญาติแก่โยมแก่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรทั้งเบิดแม่ชีแม่พราหมณ์ เพื่อจะได้ร่วมสร้างบุญกุศลร่วมกันแล้วก็ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมดูแลจิตชีวิตจึงจะได้สุขสงบเย็น คือกันกับปู่กอบเพิ่นเทศน์ เน้นหน่อยให้พรนั่น ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเถิดพระน่ะ เน้นหน่อยว่าแม่ ขนาดเน้นหน่อยนี่ ยังให้พรเป็นปนันเงิดบ่ อันนี้ย้อนบุญจัดสรรมาจังสินะเพราะฉะนั้นหลวงตาจึง ปรารภสั้นๆสำนีซะก่อนเนาะเอากรวดน้ำรับพรซะสองโมงสองนาทีแล้ว <laughs> อานิมนต์ล่ะ
ก่อนรับพรปัจจัยที่ญาติโยม ร่วมบูชาธรรม ก็เอาเข้างานปฏิบัติธรรม ร่วมกันเนาะ
สาธุ นิพ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติ ระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวะ วันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริส นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อัตถาสุขิตาเวรุณหา พุทธศาสเน อโร คา สุขิตาโห ทัสสะสัพเพ อิยา ติปิ ย สิ ติทนังลา ภังโส ติอาทยังสุขังพลังสิริอายุตวันโน จะโภ คังวุติ จยสวา สัตวา สาจะอายุ จะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเว นัสสตาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสสตาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นัสสตาโส ติภ วันตุเต อิมินา ปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณตราจาริโยปการจมาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาปัมมมาราจอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมนิตามานุสัจจมัสสตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขิโหตุปุญญาณิปะกตานิเมสุขังจติเวทันเตตุเกปังปะเปนะโมมาตังอิยาปุญญากรรมเมนะอิยาอุทิเสนะจักิปะหังสุรเปเจวะตนุปาทานาเชตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาสัจจโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโกริยมินามานาลาพันตุโลกาสังกาตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปวารโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจัสสะโกนาโตตาโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา อะ ระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
สุขกายสุขใจสุขผู้สุขคนเด้อ